สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ พี่ๆจ๋าผลของวันที่อ่า ยี่สิบสาม กันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบสาม แอดให้เด่นที่ แปด ห้า แล้วก็ สาม ไปนะคะ วิ่งรูดที่ แปด เนาะในรอบเฉพาะกิจนะคะ เจ็ดหกหนึ่ง ล่าง เก้าสาม นะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ สาม มานะคะ ถ้าใครนำสามไปเป็นแนวทางก็จะได้ตัวกลับเนาะในรอบพิเศษนะคะ หกสองหนึ่ง ล่าง สองห้า เด่นที่ ห้า ก็มานะคะ เด่นที่ ห้า ก็มาในล่างเหมือนกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ หกหกศูนย์ ล่าง ห้าหก เด่นที่ ห้า มาอีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ ห้าหก ตรงๆเลยเนาะ อ่าส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่สองหนึ่ง ล่าง แปดเจ็ด เด่นที่ แปด มา แปดเจ็ด นะคะ รูดที่ แปดเจ็ด อ่า แปดเจ็ด มาตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะ อ่ามาตามต่อกันนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางให้เลือกนะคะอ่าตั้งแต่หุ้นลาวเอ็กซ์ตร้าถึง ดาวโจนส์เลยนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่ะสำหรับตัวเด่น อ่ะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะพี่ๆจ๋าแอดจะให้เด่นที่ สอง หก แล้วก็เจ็ดนะคะเด่นที่สองเด่นที่หกเด่นที่เจ็ด แอดวิ่งรูดที่สองนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สองเนาะถ้าใครไม่ชอบสองก็นำหกกับเจ็ดไปพิจารณาดูนะคะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะมาดูกันว่าอ่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะอย่าลืมเนาะอ่ารวมทั้งสี่นอยเลยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะอ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นในสูตรนี้นะคะแอดก็จะเน้นไปที่ อ่า สอง หนึ่งเนาะสอง หนึ่งมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋า สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด แล้วก็สอง แปดนะคะอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะ อ่ะแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ